สวัสดีค่ะ ช่องแผ่นดินเกษตรค่ะ วันนี้จะพามาทำบ่อเลี้ยงหอยนะคะ บ่อเลี้ยงหอยที่ทำในวันนี้นะคะ เป็นบ่อเลี้ยงหอยขนาดเล็ก เอาไม้ไผ่ทำเป็นเสาสี่เสานะคะ แล้วก็ทำโครงสร้างขึ้นมาอย่างง่ายๆนะคะ เผื่อว่าจะมีเพื่อนๆคนไหนชอบวิธีทำบ่อเลี้ยงหอยแบบนี้ก็เอาไปทำตามได้เลยนะคะ ไปรับชมได้เลยค่ะค่ะ พอทำโครงสร้างเสร็จก็เอาไม้ริ้วตีให้รอบนะคะ แล้วก็เอาผ้ายางดำนะคะปู จากนั้นก็นำน้ำที่เราพักไว้แล้วนะคะ มาใส่ น้ำเลี้ยงหอยไม่ต้องใช้น้ำเยอะนะคะ เพราะว่าหอยเขาไม่ชอบน้ำลึกนะคะ ใส่พอประมาณ จากนั้นก็ใส่จอกแหนลงไปเพื่อเป็นที่หลบแดดนะคะพอใส่จอกแหนลงไปพอประมาณเสร็จแล้วนะคะ เราก็ปล่อยหอยลงไปเลยค่ะ หอยที่จะมาปล่อยในวันนี้เป็นหอยเชอรี่สีทองนะคะ ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้ เลี้ยงง่ายโตไวค่ะ สีสวยงามมากเลยนะคะ หอยเชอรี่สีทอง ตอนนี้ตลาดกำลังต้องการสูงนะคะ หอยเชอรี่สีทองซื้อมาตอนซื้อมาใหม่ๆ ตัวเล็กๆนะคะ ตัวละแปดบาท หาจากธรรมชาติไม่ค่อยมีนะคะเพื่อนๆ ก็เลยซื้อมาเลี้ยงขยายพันธุ์ไว้ ถ้าเพื่อนๆมีก็ให้เลี้ยงเก็บสะสมไว้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ตลาดต้องการมากขาดตลาดค่ะ หอยโตไม่ทันค่ะ การสังเกตหอยเชอรี่สีทองนะคะเปลือกจะเป็นสีอะไรก็ตามนะคะ แต่ว่าขอให้เนื้อข้างในเป็นสีทอง ถือว่าเป็นหอยเชอรี่สีทองค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเก็บตามธรรมชาติมาเลี้ยงก็ให้สังเกตตรงนี้นะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะก็มุงหลังคาด้วยนะคะ เพราะว่า ถ้าหอยโดนฝน ส่วนมากจะนอกน้ำนะคะ อาจจะไม่ตายทุกตัวแต่ตายทีละตัวสองตัวก็เสียดายนะคะ ทำหลังคาให้ดีที่สุดค่ะ เห็นไหมคะ เดินอยู่ในน้ำสวยงามมากเลยค่ะ อาหารที่ให้นะคะก็ จะเป็นพวกแหนนี่แหละค่ะ แล้วก็ใบไม้นะคะ อย่างเช่นใบหม่อนใบ ชูรส กินได้หมดค่ะ ใบผักตำลึงเขาก็ชอบ กินง่ายเหมือนหอยเชอรี่นะคะ หอยเชอรี่สีดำกินยังไงเขาก็กินอย่างนั้นนะคะ เลี้ยงง่ายโตไวค่ะ บ่อเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหน ชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ